ทุกคนก็จะชอบชวนเขาไปช่วย
เออคือคิดไหมว่าเออ จีเอาแบบพักสักงานไหมอะไรอย่างเงี้ย
เอาจริงๆเลยไหม
เออ
เคยคิดอยู่
มาริโอปราม จันจิ ขยันแย่งช่อดอกไม้งานแต่งงาน รับมีคุยเรื่องแต่งแต่ไม่จริงจัง ล่าสุดหนุ่มมาริโอ้ เมาเร่อออกมาบอกว่าไม่กดดัน แฟนสาวที่แย่งช่อดอกไม้ในงานแต่ง เขาเป็นสาย entertain เพื่อนๆ ไม่ได้จริงจังว่าจะต้องได้แต่งเป็นรายต่อไป สารภาพเคยเอ่ยปาก ขอให้หยุดรับช่อดอกไม้ แต่อีกฝ่ายบอก เพื่อนยุและบังคับเลยไปแย่งขำๆ เอาสนุกเฉยๆ เคยคุยเรื่องแต่งงาน แต่ไม่ได้จริงจังถึงขั้นระบุช่วงที่แต่ง คู่ตนถ้าแต่งต้องไม่ธรรมดาเพราะเป็นสาย entertain ทั้งคู่ เรื่องถ่ายคลิปเต้นกับจันจิยอมรับว่าเหมือนได้ฝึกความอดทนที่ทุกคนเห็นคลิปล่าสุดเต้นไป 20 take จริงๆถอดใจตั้งแต่ take ที่ 5 แต่แฟนสาวบอกใกล้จะดีแล้วนะ แต่ถ้าถ่ายคลิปกับตนแต่ละครั้งต้องได้เป็นค่าตัว แต่ไม่ได้เป็นเงินเป็นเลี้ยงข้าวมากกว่า ปลื้มได้ร่วมงานยูทูบเบอร์สุดฮอตคัลเลนพี่จอง เผยตัวเองไม่เคยดูรายการเขามาก่อน แต่คนรอบข้างใจฟูมากกว่า เพราะเป็นแฟนคลับเขาทุกคลิป วันนั้นเป็นการไปถ่ายโฆษณามือถือด้วยกันเอ่ยปากชม สองหนุ่มน่ารัก friendly ไม่แปลกใจที่คนชอบเขากันเยอะ ประกาศจีบผ่านสื่อ อยากให้มา collab กันในรายการ YouTube ของตนสักครั้ง แหมหนุ่มมาริโอคะเรื่องทำงานวงการบันเทิงก็ไม่เคยขาด ส่วนเรื่องการดูแลแฟนสาวอย่างสาวจันจิก็ไม่ขาดเช่นเดียวกัน ถึงทั้งคู่จะไม่เร่งแต่งอะไร แต่ก็มั่นใจนะคะว่าในอนาคตจะต้องมีข่าวดีแน่นอน เพราะหนุ่มมาริโอถึงขั้นบอกว่างานแต่งงานของทั้งคู่ไม่ธรรมดา แสดงว่าทั้งคู่ก็คุยกันมาเยอะแล้วนั่นเอง รอเซอร์ไพรส์งานแต่งงานอีกทีค่ะ เป็นกำลังใจให้ทั้งคู่เสมอ ขอขอบคุณมาริโอ เมาเร่อและจันจิจันจิรา ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ